วันพรุ่งนี้ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผม แต่ละองค์ก็น่าเลื่อมใสนะ
อ๋อไหว้เตาห้องจอสุกงครับเจยิตครับผม
เป็นงานแซยิดนะ
ครับ
ครับผมกับ
ครับ
งานคือเริ่มวันไหนครับ
พรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ติดช่วงค่ำครับ
พรุ่งนี้ ช่วงสัก
ช่วงตอนค่ำ
ประมาณกี่โมงนะ
บุ๋มได้ไหมบุ๋ม
ชื่อพระอะไรนะครับ
จอสุกงครับผม
จสุกง
จอสุกงครับ
ครับครับครับโอเคครับ สวัสดีครับผมกินเที่ยวตามสุดใจนะครับ ความสุขก็อยู่รอบตัวเราความสุขของผมก็ได้ถ่ายทำคลิปให้กับ FC ได้รับได้ชมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จะมาเยี่ยมก็คือเป็นอ๊ำของนาคานะครับผม ก็ได้ยินข่าวว่ามีกิจกรรมนะครับเป็นการไหว้นะครับไหว้เกี่ยวกับพระจีนก็คือเป็นงานแซยิดนะครับ ว่า จะพาเพื่อนๆมาดูเที่ยวชมตามบริเวณอ๊ำนะครับก็ถือว่าเป็นอ๊ำที่ยังคงความสวยงามนะครับเป็นอ๊ำดั้งเดิมนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอ๊ำใหญ่นี่คือเป็นพื้นที่นะครับบริเวณโรงครัวนะครับ นี่ก็เป็นจุดถนนที่เราวิ่งเข้ามานะครับเป็น รถวิ่งผ่านมาตรงนี้ก็คือสะดวกสบายครับเวลาเรามาเที่ยวอ๊ำก็คืออ๊ำนาคานะครับผม แล้วก็ผมก็จะพาเพื่อนๆเที่ยวบริเวณชมนะครับมันก็ นี่ครับเป็นบริเวณโซนอ๊ำแล้วก็มีอยู่2จุดนะครับผมไปครับเดี๋ยวไปดูบริเวณจุดข้างในนะครับผม นี่ครับเส้นทางที่วิ่งมานะครับผมก็สะดวกสบายครับ จะพาเพื่อนขึ้นไปดูบริเวณ ข้างบนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเป็นจุดบริเวณโซนกลางนะครับผม ครับแล้วก็มาบริเวณโซนกลางเลยนะครับ ครับ ก็งานอาจจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับผม แต่ว่าจะพาเพื่อนมาเที่ยวชมบรรยากาศดูก่อนนะครับ ก่อนที่ว่างานเขาจะเริ่มก็คือเป็น วันพรุ่งนี้ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผม พรุ่งนี้ก็เป็นวันอังคาร เพื่อนเพื่อนอยากมาก็สามารถมาได้นะครับผม นี่ครับบริเวณโซนข้างในก็ถือว่ากว้างขวางนะครับผม นี่ครับบริเวณโซนข้างในนะครับ เป็นประติมากรรมเกี่ยวกับงานศิลปะ ของคนจีนนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามทุกช็อตครับ แต่ละองค์ก็น่าเลื่อมใสนะครับผม ก็สามารถแวะมาเที่ยวได้นะครับอ๊ามนาคาก็สะดวกสบายเส้นทางก็ การเดินทางก็ไม่ลำบากครับผม นี่นะครับเป็นหน้าตัว จุดตำแหน่งครับผม บริเวณโซนข้างๆนะครับผมหมายเลข5ซูมให้ดูนะครับผม เป็นงานแซยิดนะครับก็คืองานจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับผม ก็วันนี้ผมก็เลยต้องมาถ่าย ให้เพื่อน FC ได้รับได้ชมก่อนนะครับก่อนที่งานจะเริ่มนะครับผม นะครับฝั่งนี้ก็เป็นประติมากรรมเหมือนกันนะครับผม ก็ถือว่าเป็นงานศิลปะที่คงความสวยงาม อ๊ามนาคานะครับ
มีไลน์มากกว่านี้ใช่ไหม
ครับดูแบบโดยรวมนะครับผม บริเวณโซนข้างในก็ถือว่ากว้างนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอัมอีกหนึ่งอัมที่ใหญ่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ได้ไหม
นี่ครับกองสวยๆครับผม
ตีกำลังจะไปอยู่ใช่ไหม
ครับผม พาเพื่อนๆเที่ยวชมบริเวณจุดข้างในแล้วนะครับ เที่ยวชมทั่วแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ พาออกไปดูบริเวณโซนข้างนอกนะครับ นี่ครับบริเวณโซนข้างนอกนะครับผมย้อนแสงนิดนึงนะครับ
เมื่อไหร่
นี่นะครับบริเวณโซนตรงกลางนะครับผม จุดตรงกลาง ของอ๊ามนาคานะครับผม
ทำมาเลยแล้วส่งบอกได้นะ ที่บ้านมาเลยสอง
นะครับบริเวณรอบนอกนะครับผม อยู่จุดข้างล่างนะครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่อยู่ด้านข้างนะครับผม นี่ครับเป็น เกี่ยวกับผู้หญิงนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับณจุดตรงนี้นะครับผม
พอถึงสักพักเลย พอที่9ถึงเสร็จปิดนี้เลย พวกเขาแจ้งความที่โรงพัก ตีละเก่งเลยภูเก็ตเราเนี่ย
ก็ถือว่าสวยงามนะครับผมบริเวณรอบข้างนะครับอยู่
อันนี้ส่งมาในเพจในเฟซนั้นกูบล็อกหมดเลย
ตั้งอยู่ข้างๆนะครับ
ลงไปถึงบล็อกนะกูรายงานเลยเห็นรายงานโฆษณาเลย
เป็นของเจ้าแม่กวนอิมนะครับผม
รายงานว่า เออเต็ม
ครับเป็นงานศิลปะนะครับผม นี่ครับมา เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะครับ มีหมายเลขมีอะไรนะครับตำแหน่งนะครับผม
จังหวะของคนมันมีไม่เหมือนกัน
นี่ครับสำหรับ นักเสี่ยงโชคนะครับผม โอเคครับพาเพื่อนๆเที่ยวชมนะครับบริเวณรอบข้างนะครับเดี๋ยวงานก็คงจะเริ่มเป็นพรุ่งนี้นะครับผม ผมก็คงจะไม่พลาดนะครับ
ชื่อเพจอะไรนะกินเที่ยวยัง
กินเที่ยวตามสุดใจครับผม ฝากเข้าไปติดตามนะครับ นี่ครับดูบริเวณรอบ นะครับผม แบบโดยรวมนะครับ มีการจัดงานอะไรใช่ไหมครับช่วงนี้หรือว่ายังไงครับ
ครับ
ครับผม จัดงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ
อ๋อไหว้เต๋าห้องจอสงครับเจยิตครับผม
เป็นงานแซยิดนะ
ครับ
ครับผม พอดีผมก็อนุญาตมาขอทำคลิปหน่อย
อืมครับผม
ให้เพื่อน FC เพราะว่า FC เขาส่งบอกว่าให้มาทำคลิปหน่อยผมก็เลย
อืมครับ
ครับ งานนี้คือจัดยังไงบ้างนะครับ
มีพิธีกรรมเดี๋ยวแต่ว่าพิธีกรรมมันอยู่ในใบรายการนะผมก็บอกหมดไม่ต้องหรอกแต่ว่าต้องดูในใบรายการนะผม
ครับ ครับผม
ครับเดี๋ยวถามคนเฝ้าอ้ำก็ได้ครับมีคนเฝ้าอ้ำอยู่
ครับครับ มีการแห่หรือว่ายังไงครับ
ไม่ได้แห่อะไรครับผม
ก็มีการลงพระอะไรเนี่ยนะ
ครับมีลงพระครับแต่ที่อ้ำ
ครับ ครับ
ครับ
งานคือเริ่มวันไหนครับ
พรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ติดช่วงค่ำครับ
พรุ่งนี้ ช่วงสัก
ช่วงตอนค่ำ
ประมาณกี่โมงนะ
บุ๋มได้ไหมอยู่นึง ประมาณทุ่มหนึ่งอะครับ
ครับผม
ครับ
ประมาณทุ่มหนึ่งนะ
ครับ
ครับเป็นงานแซยิดนะ
ครับ
ชื่อพระอะไรนะครับ
จอสุกองครับผม
จอสุกง
ชื่อจอสุกองครับ
ครับครับครับโอเคครับ ครับผมวันนี้ก็พาเพื่อนๆ FC เที่ยวชมอ๊ามนาคานะครับผมก็ ดูทุกช็อตทุกตอนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่มีอะไรแต่ว่างานก็คือจะเริ่มเป็นพรุ่งนี้นะครับ เพื่อน FC อยากจะมาเที่ยวชมอะไรก็สามารถมาได้นะครับสำหรับงานที่งานนาคาเป็นงานแซยิดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กินเที่ยวตามสุดใจนะครับผมสั่นกระดิ่งสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม ครับผมก็เป็นงานดีๆของทางอ๊ามนะครับ ที่ได้ จัดกิจกรรมก็เป็นงานแซยิดของพระนะครับผมเพื่อน FC ก็สามารถไป เที่ยวชมได้นะครับ งานก็ได้จัดอยู่ประมาณอีก 2 วันนะครับ เป็นวันอังคารกับวันพุธก็กิจกรรมก็จะเริ่มพรุ่งนี้ก็ช่วงเย็นๆสักประมาณ6 โมง ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ก็เป็นการจัดพิธีนะครับ ก็ถือว่าอาจจะมีกิจกรรมอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนอยากไปเที่ยวก็สามารถไปเจอกันได้นะครับ ที่บริเวณอ๊ามนาคาของภูเก็ตนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกินเที่ยวตามสุดใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม ครับถ้าพูดอะไรผิดก็ต้องขอโทษเพื่อนๆ FC ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ